สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียงนี้ขอเสนอเอเจนต์ดีบาล่าอยู่ลอนดอนกระพือข่าวปืนอีกครั้ง โดยฮางเคอร์เคอันตุนเอเจนต์ของเปาโลดิบาล่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาเดินทางไปยังกรุงลอนดอนหลังมีความสนใจนักเตะในความดูแลของตนเองอย่างมากเลยนะจากเกมพรีเมียร์ลีก โดยกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้จะย้ายออกจากทางจูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้และสโมสรชั้นนำทั้งหลายในยุโรปก็กระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมโดยทางก็มีอินเตอร์มิลานเป็นตัวเต็งและได้พูดคุยกับทางอันตุนมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นตามการรายงานจากทางการโชแมคคาโตเปิดเผยแล้วว่าปัจจุบันอันตุนอยู่ในกรุงลอนดอนตอนเพื่อตรวจสอบข้อเสนอจากทีมในที่สนใจในพรีเมียร์ลีกซึ่งมีอาร์เซนอล ขณะเดียวกันนั้นก็ยังเตรียมพบกับทางแฟรงค์ทริมโบลีซึ่งเป็นตัวแทนของสโมสรอื่นๆที่สนใจจากลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีเช่นเดียวกันโดยกองหน้าชาวเจนไตเป็นหนึ่งในแข้งฟรีเอเจนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ทางอินเตอร์มิลานจะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในการล่าลายเซ็นของเขาโดยการรายงานยังชี้เห็นแล้วว่า บางอย่างบางสโมสรในสเปนก็กระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ดีลสุดคุ้มนะเฟอร์ดินานด์หนุนแมนยูฉกเดยองจากทางบาร์ซ่าให้จงได้โดยดิดนารับปีศาจแดงสนับสนุนให้สโมสรดึงตัวมิดฟิลด์ชาวดัตช์จากทางบาร์เซโลนามาร่วมทัพในฤดูกาลหน้าซึ่งทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตแนวรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นและก็ทีมชาติอังกฤษนั้นสนับสนุนอดีตต้นสังกัดให้คว้าตัวแฟรงกี้เดยองกองกลางจากทางบาร์เซโลนามาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า ซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นตกเป็นข่าวอย่างหนาหูกับทางปีศาจแดงหลังสโมสรแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลหน้าซึ่งทั้งสองคนก็เคยร่วมงานกันด้วยมาก่อนที่อาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมในขณะที่แมนยูต้องการจะเสริมผู้เล่นแดนกลางเพื่อจะมาทดแทนเหล่านักเตะกองกลางหลายรายที่เตรียมจะโบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเขาได้บอกว่านักเตะระดับท็อปผมจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิดกับทีมอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมที่เข้ารอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า พวกเขาพูดกันว่าเดยองเป็นนักเตะที่เสริมเข้ามาเป็นคนแรกในยุคของเอริกเทนฮากหากเป็นอย่างนั้นจริงผมก็จะบอกว่าใช่มันเป็นการเซ็นที่ดีเขาเพิ่งจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี มันไม่ได้มากมายอะไรมากมายในแง่ขององค์ประกอบของเขา แต่สิ่งที่เขามีก็คือเขาไปกับบอลได้เร็ว เลี้ยงบอลได้ดี เอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันเก่ง จ่ายบอลในระยะสั้นและก็กลางได้ดี ฐานะทีมที่กำลังหาผู้เล่นคุมบอลได้ คุมเกมได้ ช่วยให้ทีมครองบอลได้ดี ผมคิดว่าเขาจะเป็นตัวเลือกที่ดี เขาไม่ใช่คนที่ทำประตูได้มากมายอะไร แต่เขาเด่นในเรื่องของคุมเกมซะมากกว่าในครั้งนี้ ในซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสียปอล ป็อกบา มหาเทพเจสซี่ลินการ์ด เนมันยามาติส และก็ชวนมาตา ซึ่งมันควรจะต้องเสริมกำลังแดนกลางในครั้งนี้อย่างแน่นอน ผมคิดว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ หากดีลนี้สำเร็จจากทางอาแจ็คย้ายไปที่บาร์เซโลนาด้วยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ และพวกเขาคุยกันว่าจะสัญญามาแมนยูในราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าในราคานี้มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีอย่างแน่นอน เขาเติบโตภายใต้การคุมทีมของเทนฮาก เขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดเป็นอย่างมากในทีมของอาแจ็คในชุดนั้นเลยก็ว่าได้ในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ถูกใจเทนฮาก แมนยูอาจได้สองสตาร์ดังร่วมทัพไฟเขียวแล้วหนึ่งรายนะ โดยทางเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของทางแมนยูตกเป็นข่าวว่ากำลังจะได้สองแข้งดังที่เขาอยากได้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางคูโตรเดสพาเตรสสื่อของสเปนตีข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่มีลุ้นได้ตัวนักเตะเป้าหมายของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดถึงสองรายโดยรายแรกนั้นก็คือแฟรงกี้เดยองกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาร์เซโลนาก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวมาว่ามีโอกาสสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของผีแดงด้วยค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร กระทั่งมีการรายงานล่าสุดจากสื่อแดงกระทิง และบุเลยว่าชาบีเอร์นันเดสผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาเปิดไฟเขียวให้เดยองในการเจรจาย้ายไปค้าแข่งกับผีแดงแล้ว ส่วนรายละเอียดอีกรายนะฮะคือมัตไทเดริกกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของจูเวนตุสที่ทางเทนฮากต้องการดึงมาเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับและก็ได้แจ้งกับทางบอร์ดบริหารของแมนยูรับทราบแล้วและถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงเทนฮากเดยองและเดริกจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหลังเคยผนึกกำลังร่วมกันมาแล้วที่อาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้เอาสองเทพนะฮะมารวมตัวกันในถิ่นของแมนยูเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แม็กไกวร์ทำอะไรก็ซวยไปหมดนะ โดยงานนี้มีเรื่องให้พูดมากมายไม่เว้นแต่ละวันนะฮะในของกองหลังทีมแมนยูที่ค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์หลังจากถูกซื้อตัวมาจากทางทีมจิ้งจอกสีน้ำเงินเรสซิตี้ในตอนที่อยู่กับทางทีมเก่าแม็กไกวร์นั้นทำผลงานให้ทีมได้อย่างน่าประทับใจซึ่งโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้ทีมแมนยูทุ่มซื้อตัวและยังได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมอีกด้วยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แม็กไกวร์ทำผลงานได้อย่างดีกับทีมเป็นที่น่าพอใจแต่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กไกวร์มีฟอร์มที่มีการเล่นที่ย่ำแย่และเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ในทุกนัดที่ทีมแมนยูแข่งขันแม้บางเกมที่เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นก็ตามทีแต่ก็มีการบอกถึงอยู่ตลอดเวลานะ แต่ในฤดูกาลนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กไกวร์มีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่และก็เป็นการพูดถึงกันอย่างมากโขในโลกออนไลน์ในทุกนัดที่ทีมแมนยูแข่งขันแม้บางเกมที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงเล่นก็ตามทีแต่ก็มีการบอกถึงอยู่ตลอดเวลา ส่วนคอนเทนต์ที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก็อย่างที่จังหวะท่าจระเข้ฟาดหางใส่ป๊อกบ้า จังหวะแม็กไกวฟ้องแฮนด์บอลมาติช ท่าสกัดบอลเหยียดขา หรือจังหวะหัวโขกปากทางโรนัลโด นี่ก็เป็นตัวอย่างที่หยิบยกกันมาของพรีเมียร์ลีกในรายการนี้ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก คนอะไรมันจะซวยมันได้ซวยถึงขนาดนี้ ซึ่งมีฉากคอนเทนต์ได้ตลอดเวลา ถ้าคุณนึกไม่ออกให้นึกถึงแม็กไกวเลยก็ว่าได้นะ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมแฮร์รี่แม็กไกวผู้ที่เรียกว่ามีคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่อยู่กับยูมาในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สาวกแมนยูหัวร้อนไร้ชื่อโรนัลโด ชิงแชมป์แข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก โดยแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวนมากออกอาการหัวร้อนหลังจากทราบข่าวประกาศรายชื่อนักเตะที่เข้าชิงผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ โดยไม่มีชื่อของคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าขวัญใจของพวกเขาตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ดาวยิงวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้ย้ายกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์และยิงไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการ โดยยิงได้ถึง สิบแปด ประตูในลีก พร้อมกับเคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมาแล้วถึง สอง ครั้ง อย่างไรก็ตามนะฮะ ได้ประกาศประกาศรายชื่อ แปด นักเตะที่เข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลกลับไม่มีชื่อของโรนัลโด โดยมีรายชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโมฮาเหม็ดซาลาห์จากทางลิเวอร์พูล เจ้าคันเซโร่ และก็เควินเดอบรอยจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ จารอดโบเวนจากทางเวสต์แฮม ซนฮึงมินจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ บูคาโยซาก้าจากทางอาร์เซนอล และก็เจมส์วอร์ดเพาส์จากทางเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเรื่องนี้ทำให้สาวกแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนแสดงความไม่พอใจด้วยการโพสต์ข้อความบน ทวิตเตอร์ เช่น กรุณาทำอะไรให้มันเข้าท่าด้วยนะ โรนัลโดได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน สอง จากทั้งหมด สิบ ครั้ง มีตัวเต็งกี่คนที่ได้มากกว่า สอง ครั้งบ้าง อย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมีในรายชื่อในครั้งนี้ ในขณะที่แฟนบอลบางรายตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับผลงานของนักเตะบางคนที่มีรายชื่อ และถามว่าพวกเขาโดดเด่นกว่ากองหน้าแมนยูตรงไหน ตัวอย่างเช่นซาก้าเหนือกว่าโรนัลโด พรีเมียร์ลีกเป็นตัวตลกไปแล้ว หรือว่าวอร์ดเพาส์เหนือกว่าโรนัลโดคือเรื่องตลกนะ และก็ซาก้าเหนือกว่าโรนัลโดเอาจริงหรือเนี่ย สำหรับการโหวตในครั้งนี้ โดยมีแต่นักเตะพรีเมียร์ลีกเปิดให้โหวตได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และจะปิดการโหวตในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤษภาคม ตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ